วันนี้มาพบกับ 10 คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ หรือ The Greatest Salesman in the World นะคะ วันนี้ขอเสนอเป็น EP ที่ 9 คัมภีร์ม้วนที่ 2 นะคะ ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ เพราะนี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความสำเร็จในทุกสิ่ง พละกำลังสามารถทลายโล่หรือพรากชีวิตได้ แต่พลังความรักเท่านั้นที่สามารถเปิดประตูใจของมนุษย์ และตราบใดที่ฉันยังไม่เก่งในศิลปะนี้ ฉันก็จะไม่แตกต่างจากพวกเร่ขายในตลาด ฉันจะทำให้ความรักเป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และทุกคนที่ฉันคุยด้วยจะไม่มีใครต้านอำนาจมันได้ เหตุผลฉันเขาอาจต่อต้าน คำพูดฉันเขาอาจไม่เชื่อ เสื้อผ้าฉันเขาอาจไม่ชอบ หน้าตาฉันเขาอาจปฏิเสธ และแม้แต่ข้อเสนอดีๆของฉันก็อาจทำให้เขาระแวง แต่ความรักจะละลายทุกหัวใจ ดังรังสีของดวงอาทิตย์ที่ละลายสิ่งที่เย็นยะเยือก ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ แล้วฉันจะทำอย่างไร ต่อไปนี้ฉันจะมองทุกสิ่งด้วยความรัก และจะเกิดใหม่ ฉันจะรักพระอาทิตย์ เพราะมันทำให้ฉันอบอุ่น แต่ก็จะรักสายฝน เพราะมันชำระวิญญาณของฉัน ฉันจะรักแสงสว่าง เพราะมันนำทางให้ แต่ก็จะรักความมืด เพราะมันทำให้ฉันเห็นเหล่าดวงดาว ฉันจะต้อนรับความสุข เพราะมันทำให้หัวใจฉันพองโต แต่ก็จะอดทนต่อความเศร้า เพราะมันเปิดวิญญาณของฉัน ฉันจะยอมรับรางวัลต่างๆ เพราะฉันคู่ควรกับมัน แต่ก็จะยอมรับอุปสรรค เพราะมันท้าทาย ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ แล้วฉันจะพูดอย่างไร ฉันจะสรรเสริญศัตรู และเขาจะกลายเป็นมิตร ฉันจะให้กำลังใจมิตร และเขาจะเป็นดังพี่น้อง ฉันจะคอยหาเหตุผลเพื่อชื่นชม และไม่หาข้ออ้างเพื่อนินทา เมื่อฉันถูกยั่วให้วิจารณ์ ฉันจะกัดลิ้นตัวเองไว้ แต่เมื่อฉันต้องชมคนอื่น ฉันจะตะโกนจากบนหลังคา พวกนก สายลม ท้องทะเล และธรรมชาติทั้งมวล ต่างก็ร้องเพลงสรรเสริญสิ่งที่สร้างพวกมันขึ้นมามิใช่หรือ มีเหตุผลอันใดที่ฉันจะไม่สรรเสริญทุกสิ่งบนโลกนี้ ต่อไปนี้ ฉันจะจำความลับนี้ และมันจะเปลี่ยนชีวิตฉัน ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ แล้วฉันจะปฏิบัติเช่นไร ฉันจะรักมนุษย์ทุกคน เพราะทุกคนมีคุณสมบัติที่ควรค่าแก่การชื่นชม แม้ว่ามันอาจจะถูกซ่อนอยู่ ด้วยความรัก ฉันจะทลายกำแพงแห่งความหวาดระแวง และความเกลียดชัง ที่ผู้คนสร้างไว้ป้องกันหัวใจของเขาเอง และที่นั่น ฉันจะสร้างสะพานเพื่อส่งความรักฉันเข้าไปในวิญญาณของพวกเขา ฉันจะรักคนที่ทะเยอทะยาน เพราะพวกเขาดลใจฉันได้ ฉันจะรักคนที่ล้มเหลว เพราะพวกเขาสอนฉันได้ในบางเรื่อง ฉันจะรักกษัตริย์ทั้งหลาย เพราะพวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา ฉันจะรักคนต่ำต้อย เพราะพวกเขาก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ฉันจะรักคนรวย เพราะพวกเขานั้นโดดเดี่ยว ฉันจะรักคนจน เพราะมีพวกเขามากมาย ฉันจะรักคนหนุ่มสาว เพราะความมั่นใจที่เขามี ฉันจะรักผู้อาวุโส เพราะสติปัญญาที่เขาแบ่งปัน ฉันจะรักผู้งดงาม เพราะเขามีดวงตาที่แสนเศร้า ฉันจะรักคนขี้เหร่ เพราะเขามีวิญญาณที่เปี่ยมความสงบ ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ แล้วฉันจะตอบโต้การกระทำของผู้อื่นอย่างไร ก็ด้วยความรัก เพราะในขณะที่ความรักเป็นอาวุธของฉัน ในการเปิดหัวใจผู้คน มันยังเป็นเกราะป้องกันลูกศรแห่งความเกลียด และหอกแห่งความโกรธ ความทุกข์ยากและความท้อใจ จะปะทะเกราะแห่งความรักของฉัน แล้วกลายเป็นเสมือนสายฝนที่อ่อนโยนที่สุด เกราะแห่งความรักนี้จะปกป้องฉันในท้องตลาด และประคองฉันยามเดียวดาย มันจะยกใจฉันเมื่อท้อ แต่สงบใจฉันยามรื่นเริง ยิ่งใช้เกราะนี้จะยิ่งแข็งแกร่ง และยิ่งปกป้องฉัน จนวันหนึ่งฉันจะโยนมันทิ้ง และเดินอย่างสง่า ท่ามกลางคนทุกประเภท และเมื่อนั้นชื่อของฉันจะถูกจารึกไว้บนจุดสูงสุดแห่งชีวิต ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ แล้วฉันจะทำอย่างไรเวลาเจอหน้าผู้อื่น วิธีเดียว ฉันจะทักทายและพูดกับเขาเงียบๆในใจว่า ฉันรักคุณ แม้ไม่ออกเสียง คำพูดนี้จะสะท้อนผ่านดวงตาฉัน ลดรอยย่นบนหน้าผาก นำรอยยิ้มสู่ริมฝีปากฉัน และสะท้อนอยู่ในเสียงของฉัน และหัวใจของเขาก็จะเปิดออก แล้วจะมีใครในโลกนี้ที่จะปฏิเสธสินค้าฉันได้ เมื่อหัวใจเขารู้สึกถึงความรักของฉัน ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ ฉันจะรักตนเอง เพราะเมื่อฉันรักตนเอง ฉันจะตรวจสอบทุกสิ่งที่เข้าไปในร่างกาย จิต วิญญาณ และหัวใจของฉันอย่างเข้มงวด ฉันจะไม่มีวันทำให้ร่างกายแปดเปื้อน แต่จะถนอมร่างกายด้วยความสะอาดและทันสมัย ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้จิตคล้อยตามสิ่งชั่วร้ายและความสิ้นหวัง แต่จะคอยยกระดับมันด้วยความรู้และปัญญาอมตะ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้วิญญาณตัวเองพยองและลำพอง แต่จะหล่อเลี้ยงมันด้วยการนั่งสมาธิและอธิษฐาน ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้หัวใจแคบลงและขมขื่น แต่จะแบ่งปันหัวใจและมันจะพองโตขึ้นจนทำให้ความอบอุ่นแก่คนทั้งโลก ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ จากนี้ไป ฉันจะรักมนุษย์ทุกคน จากวินาทีนี้ไป ความเกลียดชังทั้งหลายจะถูกปลดปล่อยออกจากเส้นเลือดของฉัน เพราะฉันไม่มีเวลาเกลียดใคร มีแต่เวลาที่จะรัก นับจากนี้ ฉันเริ่มก้าวแรกที่จะเป็นบุคคลสำคัญ ด้วยความรัก ฉันจะเพิ่มยอดขายเป็นร้อยเท่า และจะกลายเป็นนักขายผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าฉันไม่มีคุณสมบัติอื่นใดเลย ฉันก็ยังสามารถสำเร็จได้ด้วยความรักเพียงอย่างเดียว ปราศจากมัน ฉันจะล้มเหลว แม้จะมีความรู้และทักษะทั้งหมดบนโลกนี้ ฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจ และฉันจะสำเร็จ